รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทยาวนะ เป็นเดทผ้ายืดวินเวฟนะคะพี่เนื้อผ้าค่ะพี่มีน้ำหนักเนื้อผ้าทิ้งตัว ตัวนี้ผ้าซักไม่ต้องรีดนะคะพี่ใส่ได้เป็นปีเลยเนื้อผ้าไม่ย้วยนะ ผ้านุ่มยืดใส่สบายค่ะพี่ไม่มีซับในผ้าไม่ต้องรีดนะ ตัวนี้นะคะพี่งานจะเป็นคอปกแบบนี้แล้วก็ซิปนะคะพี่รูดได้จริงนะ แต่งตุ้งติ้งแบบนี้งานน่ารักมากๆค่ะพี่แขนใหญ่ใส่สบายนะคะพี่งานเป็นของสาวอวบนะตัวนี้แล้วก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะคะพี่ใช้งานได้จริงเลยตัวนี้นะคะส่วนด้านหลังก็พิมพ์ลายให้อย่างนี้แบบนี้ค่ะผ้าตัวนี้นะคะพี่เป็นผ้าบุญเวฟเนื้อผ้านะคะพี่นุ่มๆใส่สบายนะคะพี่ผ้าไม่ย้วยใส่ได้ยาวๆเลยซักไม่ต้องรีดด้วย รุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบเอ้ยอกหน้าผ้านะคะพี่สี่สิบแปดนะพี่ความยาวสี่สิบเก้านิ้วตัวนี้นะคะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะพี่อกหน้าผ้าสี่สิบแปดความยาวสี่สิบเก้านะคะพี่รุ่นนี้ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นเอาไปแค่สองสองเก้าค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งนะคะพี่พิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจนะคะพี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้เวลาพี่สั่งนะพิมพ์รหัสและตามด้วยสีด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินนะพี่ หรือจะเรียกสีกรมก็ได้แต่เป็นแบบน้ำเงินแบบสว่างแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีน้ำเงินก็ได้ค่ะพี่ให้แค่สองสองเก้าเท่านั้นสีน้ำเงินนะคะพี่ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะคะพี่จะเป็นแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้นะให้แค่สองสองเก้าค่ะพี่สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะพิมพ์ว่าสีเขียวนะมันจะเป็นเขียวออกฟ้าๆแบบเขียวอมฟ้านิดๆนะตัวนี้นะคะพี่เรียกสีเขียวนะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่จะเป็นสีดำนะคะพี่เอาไปแค่สองสองเก้า สองสองเก้าค่ะพี่ค่าส่งนะคะพี่ยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้ชุดเดทนะคะพี่ผ้าดีมากๆผ้าใส่สบายเลยค่ะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นถ้ารับสีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำนะคะพี่ตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ สีนี้นะคะถ้ารับสีนี้ค่ะพี่จะเป็นสีดำนะคะพี่ตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีเขียวค่ะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับค่ะพี่เป็นสีแดงนะตัวนี้จะเป็นสีแดงค่ะ และสีสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้ถ้าพี่รับจะเป็นสีน้ำเงินนะเอาไปแค่สองสองเก้าเท่านั้นงานมีสีสีนะคะพี่ งานมีสีสีนะพี่ดูนะ ให้แค่สองสองเก้าค่ะพี่สีสวยมากๆนะ